Dayly Done Deal โดย EverydaylyFootball กลับมาพบกันกับ อี พี ที่ สามสิบสอง กับการสรุปตลาดนักเตะวันสุดท้ายของตลาดหน้าร้อน สองพันยี่สิบห้า จาก ห้า ลีกใหญ่ของยุโรป จะมีดีลใดบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ
มาเริ่มกันที่ Premier League อังกฤษ สโมสรบอร์นมัธคว้าตัวเวลโก มิโลซาฟเลเยวิช กองหลังดาวรุ่งชาวเซอร์เบียวัย สิบแปด ปี จากสโมสรเรดสตาร์เบลเกรด ในลีกสูงสุดเซอร์เบีย ค่าตัวประมาณ สิบห้า ล้านยูโร สัญญา ห้า ปี
สโมสรบอร์นมัธยืมตัวอเล็กซ์ ฮิเมเนส แบ็คขวาดาวรุ่งชาวสเปนวัย ยี่สิบ ปี จากสโมสรเอซีมิลาน มาใช้งาน หนึ่ง ฤดูกาล ค่ายืมตัวประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านยูโร พร้อมออปชั่นซื้อขาด
สโมสรบอร์นมัธปล่อยยืมเบนวินเทอร์เบิร์นกองกลางตัวรับดาวรุ่งชาวอังกฤษวัย ยี่สิบ ปี ให้สโมสรบาร์เน็ตในลีกทูอังกฤษ ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรอาร์เซนอลยืมตัวเปียโร ฮิงกาปิเอ กองหลังทีมชาติเอกวาดอร์วัย ยี่สิบสาม ปี จากสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซนมาใช้งาน หนึ่ง ฤดูกาล พร้อมออปชั่นซื้อขาด สโมสรอาร์เซนอลปล่อยยืมยาคุฟคิวิออร์กองหลังชาวโปแลนด์วัย ยี่สิบห้า ปี ให้สโมสรปอร์โต ในลีกาโปรตุเกสใช้งาน หนึ่ง ฤดูกาล พร้อมออปชั่นปล่อยตัวถาวร สโมสรแอสตันวิลล่าคว้าตัววิกเตอร์ลินเดเลิฟ กองหลังชาวสวีเดนวัย สามสิบเอ็ด ปี หลังจากหมดสัญญากับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สัญญาสองบวกหนึ่ง ปี สโมสรแอสตันวิลล่ายืมตัวฮาวิเอเลียตกองกลางตัวรุกชาวอังกฤษวัย ยี่สิบสอง ปี จากสโมสรลิเวอร์พูลมาใช้งานหนึ่งฤดูกาล พร้อมออปชั่นซื้อขาด
สโมสรแอสตันวิลล่ายืมตัวจาดอนซานโชปีกซ้ายชาวอังกฤษวัย ยี่สิบห้า ปี จากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรแอสตันวิลล่าปล่อยยืมซามูเอล อีลิงจูเนียร์ปีกซ้ายชาวอังกฤษวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ให้สโมสรเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรแอสตันวิลล่าปล่อยยืมเซปิเกรโนเรดมอนด์กองหน้าดาวรุ่งชาวฮอลแลนด์วัย สิบเก้า ปี ให้สโมสรฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ในลีกวันอังกฤษใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรเบรนท์ฟอร์ดยืมตัวรีสเนลสันปีกซ้ายชาวอังกฤษวัย ยี่สิบห้า ปี จากสโมสรอาร์เซนอลมาใช้งานหนึ่งฤดูกาล
เบนมี กองหลังชาวอังกฤษวัย สามสิบห้า ปี ย้ายร่วมสโมสรเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ หลังจากหมดสัญญากับสโมสรเบรนท์ฟอร์ด เซ็นสัญญา หนึ่ง ปี
สโมสรไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนปล่อยยืมเจคอบสเลเตอร์ แบ็กซ้ายดาวรุ่งชาวไอร์แลนด์วัย ยี่สิบ ปี ให้สโมสรฮาโรเกตทาวน์ในลีกทัวร์อังกฤษใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรเบิร์นลีย์ยืมตัวฟลอเรนติโน ลูอิส กองกลางตัวรับชาวโปรตุเกสวัย ยี่สิบหก ปี จากสโมสรเบนฟิก้าในลีกาโปรตุเกสมาใช้งานหนึ่งฤดูกาล ค่ายืมตัวประมาณ สอง ล้านยูโร พร้อมออปชั่นซื้อขาด
สโมสรเบอร์ลี่ ปล่อยยืมแอรอน แรมซี่กองกลางตัวรุกชาวอังกฤษ วัย ยี่สิบสอง ปี ให้สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรเบอร์ลี่ ปล่อยยืมไมเคิลโอบาเฟมีกองหน้าชาวไอร์แลนด์วัย ยี่สิบห้า ปี ให้สโมสรโบคุมในบุนเดสลีกา สอง เยอรมัน ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรเบอร์ลี่ ปล่อยตัว ดาโก ชูลินอฟ ปีกซ้ายทีมชาติมาซิโดเนียเหนือวัย ยี่สิบห้า ปี ให้สโมสรโคจาเอลิสปอร์ ในสเปอร์ลีกทูเคีย โดยไม่เปิดเผยค่าตัว สัญญา สอง ปี
สโมสรเบอร์ลี่ ปล่อยตัวจูเลียนเวโตร ปีกขวาชาวฝรั่งเศส วัย ยี่สิบเอ็ด ปี ให้สโมสรโซโชในนาซิยงนานฝรั่งเศส โดยไม่เปิดเผยค่าตัว สัญญา สอง ปี
สโมสรเชลซี ยืมตัวฟากุนโด บูโอนาโนเต้ กองกลางตัวรุกดาวรุ่งชาวอาร์เจนตินา วัย ยี่สิบ ปี จากสโมสรไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน มาใช้งานหนึ่งฤดูกาล ค่ายืมตัวประมาณ สองจุดสาม ล้านยูโร
สโมสรเชลซี คว้าตัวอีเช่ซามูเอล สมิธ แบ็กซ้ายดาวรุ่งชาวอังกฤษ วัย สิบเก้า ปี จากสโมสรสตราสบูร์ก โดยไม่เปิดเผยค่าตัวสัญญา หก ปี และปล่อยให้สโมสรสวอนซีซิตี้ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรเชลซี ปล่อยยืมจิมมี่ เจ มอร์แกน กองหน้าดาวรุ่งชาวอังกฤษ วัย สิบเก้า ปี ให้สโมสรปีเตอร์โบโรในลีกวันอังกฤษ ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรเชลซี ปล่อยตัวอเล็กซ์ มาโตส กองกลางดาวรุ่งชาวอังกฤษวัย ยี่สิบ ปี ให้สโมสรเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ โดยไม่เปิดเผยค่าตัว สัญญา สาม ปี
สโมสรคริสตัลพาเลสคว้าตัวเจดีคันโวตกองหลังดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสวัย สิบเก้า ปี จากสโมสรตูลูส ค่าตัวประมาณ ยี่สิบสาม ล้านยูโร สัญญา สี่ ปี
สโมสรคริสตัลพาเลสปล่อยตัวฟรังโกอูเมอูชิบูเอเซ่ ปีกขวาดาวรุ่งชาวไอร์แลนด์วัย ยี่สิบ ปี ให้สโมสรพอร์ตสมัธในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ โดยไม่เปิดเผยค่าตัวสัญญา สี่ ปี
สโมสรเอเวอร์ตัน ยืมตัวเมอร์ลินโร กองกลางตัวรุกชาวเยอรมันวัย ยี่สิบสาม ปี จากสโมสรไฟบวกมาใช้งานหนึ่งฤดูกาล ค่ายืมตัวประมาณ สอง ล้านยูโร พร้อมออปชั่นซื้อขาด
สโมสรเอเวอร์ตันปล่อยยืมแฮร์ริสัน อาร์มสตรอง กองกลางดาวรุ่งชาวอังกฤษวัย สิบแปด ปี ให้สโมสรเพรสตันนอร์ทเอนด์ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรเอเวอร์ตัน ปล่อยยืมไทเลอร์ ออนยันโก กองกลางชาวอังกฤษวัย ยี่สิบสอง ปี ให้สโมสรสต็อกพอร์ตในลีกวันอังกฤษใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรเอเวอร์ตัน ปล่อยตัวยูเซฟ เชอร์มิตี กองหน้าชาวโปรตุเกสวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ให้สโมสรเรนเจอร์ส เอฟ ซี ในสกอตติชพรีเมียร์ชิพ ค่าตัวประมาณ แปดจุดหก ล้านยูโร โดยไม่เปิดเผยรายละเอียดของสัญญา
สโมสรฟูแล่มคว้าตัวเคมบิน ปีกซ้ายชาวบราซิลวัย ยี่สิบสอง ปี จากสโมสรชัคตาโดเนตสในลีกสูงสุดยูเครน ค่าตัวประมาณ สี่สิบ ล้านยูโร สัญญา ห้าบวกหนึ่ง ปี
สโมสรฟูแล่มยืมตัวโจนา คูซีอาซาเร่ กองหน้าดาวรุ่งชาวสวีเดนวัย สิบแปด ปี จากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกมาใช้งาน หนึ่ง ฤดูกาล ค่ายืมตัวประมาณ สี่ ล้านยูโร พร้อมออปชั่นซื้อขาด และสโมสรบาเยิร์นมิวนิกสามารถซื้อกลับได้
สโมสรฟูแล่ม ยืมตัวซามูเอล ชุคูเวเซ่ ปีกขวา ทีมชาติไนจีเรียวัย ยี่สิบหก ปี จากสโมสรเอซีมิลาน มาใช้งานหนึ่งฤดูกาล พร้อมออปชั่นซื้อขาด
สโมสรลีดส์ยูไนเต็ดปล่อยตัวดาโกเกยาบี้กองกลางชาวอังกฤษวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ให้สโมสรฮัลซิตี้ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ โดยไม่เปิดเผยค่าตัว สัญญา สามบวกหนึ่ง ปี
สโมสรลิเวอร์พูลคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อิซัก กองหน้าทีมชาติสวีเดนวัย ยี่สิบห้า ปี จากสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ค่าตัวประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านยูโร สัญญา หก ปี
สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าตัวจานลุยจิ ดอนนารุมา ผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีวัย ยี่สิบหก ปี จากสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงค่าตัวประมาณ สามสิบ ล้านยูโร สัญญา ห้าบวกหนึ่ง ปี
สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ปล่อยยืม อิสซาคาโบเร่ แบ็คขวาชาวบูกินาฟาโซ วัย ยี่สิบสี่ ปี ให้สโมสรเร็กซ์แฮม ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ปล่อยยืมมาฮามาดู ซูโซโฮ กองกลางตัวรับดาวรุ่ง ชาวสเปนวัย ยี่สิบ ปี ให้สโมสรลิวิงสตันในสกอตติชพรีเมียร์ลีกใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ปล่อยยืมโอมารีแคลรี่แมน กองกลางตัวรุกดาวรุ่งชาวอังกฤษวัย สิบเก้า ปี ให้สโมสรคาร์ดิฟซิตี้ในลีกวันอังกฤษใช้งานหนึ่งฤดูกาล สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ปล่อยยืมวินดริกสันกองหน้าดาวรุ่งชาวอังกฤษวัย ยี่สิบ ปี ให้สโมสรเชสเตอร์ฟิลด์ในลีกทูอังกฤษใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าตัวเซเน่ลัมเมนส์ผู้รักษาประตูชาวเบลเยียม วัย ยี่สิบสาม ปี จากสโมสรรอยัลอันเวิร์ปในลีกสูงสุดเบลเยียม ค่าตัวประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านยูโร สัญญา ห้า ปี
สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยยืมแฮร์รี่อัมมาส แบ็กซ้ายดาวรุ่งชาวอังกฤษวัย สิบแปด ปี ให้สโมสรเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยยืมอีธานเอนนิส ปีกขวาดาวรุ่งชาวอังกฤษวัย ยี่สิบ ปี ให้สโมสรฟลีตวูดทาวน์ในลีกทูอังกฤษ ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคว้าตัวโยอานวิสซากองหน้าทีมชาติ ดี อาร์ คองโกวัย ยี่สิบเก้า ปี จากสโมสรเบรนท์ฟอร์ด ค่าตัวประมาณ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านยูโร โดยไม่เปิดเผยรายละเอียดของสัญญา
สโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์คว้าตัวคูยาบาโน แบ็กซ้ายชาวบราซิล วัย ยี่สิบสอง ปี
จากสโมสรโบตาโฟโก ในลีกสูงสุดบราซิล ค่าตัวประมาณ หก ล้านยูโร สัญญา สี่ ปี สโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์คว้าตัวดิลานบักวา ปีกขวาชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสาม ปี จากสโมสรสตาร์สบูร์กค่าตัวประมาณ สามสิบห้า ล้านยูโร สัญญา ห้า ปี สโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์ยืมตัวโอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก แบ็กซ้ายทีมชาติยูเครนวัย ยี่สิบแปด ปี จากสโมสรอาร์เซนอลมาใช้งานหนึ่งฤดูกาล สโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์ปล่อยยืมเอริก ดาซิลวา โมเรรา แบ็กขวาดาวรุ่งชาวเยอรมันวัย สิบเก้า ปี ให้สโมสรริโออาเวในลีกาโปรตุเกสใช้งานหนึ่งฤดูกาล สโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์ปล่อยยืมโอมาริชาร์ดส์แบ็กซ้ายชาวอังกฤษวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ให้สโมสรริโออาเวในลีกาโปรตุเกสใช้งานอีกหนึ่งฤดูกาล จอช โบเลอร์ ปีกขวาชาวอังกฤษวัย ยี่สิบหก ปี ย้ายร่วมสโมสรแบล็กพูลในลีกวันอังกฤษ หลังจากหมดสัญญากับสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์เซ็นสัญญาสองบวกหนึ่งปี สโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์คว้าตัวแมทธิวออร์แบ็กขวาดาวรุ่งชาวอังกฤษวัย สิบแปด ปี จากสโมสรลินฟิลด์ เอฟ ซี ในพรีเมียร์ชิพไอร์แลนด์เหนือมาร่วมทีม ยู ยี่สิบเอ็ด โดยไม่เปิดเผยค่าตัว สัญญา สาม ปี
สโมสรซันเดอร์แลนด์คว้าตัวเบอร์ทรานตราโอเร่ ปีกขวาชาวบูกินาฟาโซ วัย ยี่สิบเก้า ปี จากสโมสรอายักซ์อัมสเตอร์ดัมในเอเรดิวิซีฮอลแลนด์ ค่าตัวประมาณ สองจุดเก้า ล้านยูโร สัญญาหนึ่งบวกหนึ่งปี
สโมสรซันเดอร์แลนด์คว้าตัวเบรอัน บ๊อบบี้กองหน้าชาวฮอลแลนด์วัย ยี่สิบสาม ปี จากสโมสรอายักซ์อัมสเตอร์ดัมในเอเรเดวิซีฮอลแลนด์ ค่าตัวประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโร สัญญา สี่ ปี
สโมสรซันเดอร์แลนด์ ยืมตัวลุชชาเรล เกียตรีดา แบ็คขวาชาวฮอลแลนด์วัย ยี่สิบห้า ปี จากสโมสรแอร์เบไลป์ซิกมาใช้งานหนึ่งฤดูกาล สโมสรซันเดอร์แลนด์ปล่อยยืมอลัน บราวน์กองกลางชาวอังกฤษวัย สามสิบ ปี ให้สโมสรมิดเดิลสโบรในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรซันเดอร์แลนด์ ปล่อยยืมไนออนฮักกินส์ แบ็คขวาชาวเวลส์วัย ยี่สิบสี่ ปี ให้สโมสรวีคอมวันเดอเรอร์สในลีกวันอังกฤษ ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรซันเดอร์แลนด์ปล่อยยืมแพทริก โรเบิร์ตปีกขวาชาวอังกฤษวัย ยี่สิบแปด ปี ให้สโมสรเบอร์มิงแฮมซิตี้ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ยืมตัวรันดาวโคโลมูอานี กองหน้าชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบหก ปี จากสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงมาใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดยืมตัวอีกอร์จูลิโอ กองหลังชาวบราซิลวัย ยี่สิบเจ็ด ปี จากสโมสรไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน มาใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดปล่อยยืมลุยออฟฟอร์ด กองกลางดาวรุ่งชาวอังกฤษวัย สิบเก้า ปี ให้สโมสรสตีฟเนจในลีกวันอังกฤษใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์คว้าตัวโตลู อาโรโกดาเร่ กองหน้าทีมชาติไนจีเรียวัย ยี่สิบสี่ ปี จากสโมสรเก้งในลีกสูงสุดเบลเยียม ค่าตัวประมาณ ยี่สิบหก ล้านยูโร สัญญา สี่บวกหนึ่ง ปี
สโมสรวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ปล่อยยืมเปโดรลิมาแบ็กขวาดาวรุ่งชาวบราซิลวัย สิบเก้า ปี ให้สโมสรปอร์โต ในลีกาโปรตุเกสใช้งานหนึ่งฤดูกาล
และนี่ก็คือทั้งหมดของตลาดนักเตะวันนี้จาก Dayly Done Deal ถ้าคุณไม่อยากพลาดดีลเด็ด อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ